กราบนมัสการเจ้าค่ะท่านอาจารย์ มีคำถามแรกเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เหมือนในวัยหนูเป็นวัยที่เพิ่งเริ่มทำงานเราเลยรู้สึกว่าเหมือนเวลาเรามีน้อยมากเจ้าค่ะเทียบกับงานที่เข้ามาหรือเป้าหมายที่วางไว้เจ้าค่ะรู้สึกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันก็มีคำถามเจ้าค่ะว่าในเวลาที่เรามีน้อยแบบนี้เรามาปฏิบัติเพื่ออะไรเจ้าค่ะ
เวลาเรามีน้อยปฏิบัติเพื่ออะไรคำถามปฏิบัติเพื่ออะไรเนี่ยเป็นความ ปรารถนาของเรา รู้ความสำคัญของการปฏิบัติธรรมอันนี้นะเราปฏิบัติเพื่ออะไรอยากได้ธรรมะอยากได้แนวทางในการ ไปปฏิบัติในชีวิตของเราเพื่อที่จะ ใช้ในชีวิตในการทำงานต่างๆเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะ ไม่เครียดเกินไปหรือไม่ให้ทุกข์เกินไปหรือเพื่อที่จะได้มีสติในการ ทำงานในการแก้ปัญหาในชีวิตของเราอันนั้นคือถ้าเรามีเป้าหมายตรงนั้นที่จริงแล้วเวลาน้อย ไม่น้อย ถ้าเรารู้ว่าธรรมะ ที่เอาไปใช้คืออะไร เพราะทุกวัน ทุกคนสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตก็คือ เรื่องของสติสมาธิแล้วก็ปัญญาอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตของทุกคน แต่ทีนี้ว่าธรรมะ เราฝึกมาปฏิบัติเพื่อให้สติเราแก่กล้าขึ้น สมาธิเราดีขึ้น และปัญญาในการพิจารณาในการ จุดที่ต้องใส่ใจจุดที่ต้องสนใจนะเป็นการฝึกตัวเองอย่างหนึ่ง
เหมือนเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเจ้าค่ะบางทีเรามีความคาดหวังค่อนข้างมากเจ้าค่ะบางทีความคาดหวังสูงก็เลยทำให้ สิ่งที่เป็นออกมาไม่ได้เป็นดั่งใจเจ้าค่ะอย่างนี้เราสามารถนำธรรมะไปประยุกต์ใช้กับชีวิตหรือตัวเราได้อย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ใช่ดี <laughs> พระพุทธเจ้าบอกว่าปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ แต่ความหวังคือพลังของชีวิต เรามีความคาดหวังแต่เราดีแล้วแต่เราต้องเข้าใจว่า ทุกอย่างนั้นกำลังเป็นไปตามเหตุปัจจัยเราคาดหวังสูงไว้สูงดีแต่ต้องเข้าใจบริบทที่เป็นจริง คาดหวังได้แต่ต้องเข้าใจถึงความเป็นไปถึงบริบทเหตุปัจจัยของเขาและยอมรับ อย่างไรก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมีเรื่องที่เรา ต้องพิจารณาจัดการและก็แก้ไขอยู่ตลอดเวลาในระหว่างทางที่เราเดินไปสู่เป้าหมายของเราอันนี้เป็นเรื่องปกติ นั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วความคาดหวังถึงยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราคาด หวังเอาไว้แต่เราก็เข้าใจได้เราก็ไม่ทุกข์ และเราก็สงบได้ในตรงนั้นนะ บางทีนี่เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่เลย เราคาดหวังและเราคิดว่าความหวังเราต้อง แบบนั้นเสมอ พอไม่เป็นแบบนั้นเราก็ทุกข์กับความหวังของตัวเอง หรือทุกข์กับความหวังของผู้อื่น สิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือว่าถ้าทำไปแล้วมันไม่เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเราก็มาทบทวนว่าเอ๊ะขาดปัจจัยตรงไหนไปนะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยอันนี้คือการพัฒนาปัญญาของเราไม่มีใคร รู้ทีเดียวทำทีเดียวแล้วสมหวังทั้งหมดมีแต่ต้องพัฒนาแก้ไขเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆๆเดี๋ยวก็สมหวังในที่สุด นะตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง การที่เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วเรารู้สึก รู้ชัดถึงการพัฒนาการของเราขึ้นทุกขณะทุกก้าวทุกก้าวเนี่ย มันก็คือการพัฒนาไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วก็พอใจเราจะไม่มีอาการ ทุกข์มีแต่ความภูมิใจที่เราพัฒนาขึ้นถึงแม้ยังไม่ถึงเป้าหมายก็ตามเมื่อไรที่เราลงมือทำ ก็ย่อมเป็นส่งผลดีดีกับเราก็คือ การได้เรียนรู้การได้ปัญญาเพิ่มเติม นะแล้วก็รู้จักจำเพื่อที่จะพัฒนาแก้ไขต่อไป นั่นแหละคือเป็นสิ่งที่จะทำให้เรา จิตใจไม่ตก ไม่เครียดจนเกินไป ถ้าเราเข้าใจนะทุกอย่างก็ต้องเรียนรู้ มีพัฒนาการในตัวสิ่งที่เกิดขึ้นมาประสบการณ์จะสอนเราถ้าเราไม่เอามาทบทวนพิจารณาเรียนรู้ถึงผ่านประสบการณ์มากมายก็เป็นแค่ประสบการณ์ ไม่ก่อให้เกิดปัญญาไม่ทำให้ฉลาดขึ้น มันก็จะเจอเรื่องเดิมๆแบบเดิมผิดหวังแบบเดิมทุกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะเป็นอย่างนั้นนะ เรื่องใหญ่เลยนะ <laughs> ทำงานแบบทำยังไงกับงานที่เราไม่อยากทำแต่จำเป็นต้องทำต้องแยกแบบอย่างว่า งานที่เราไม่อยากทำเรื่องที่เราไม่อยากทำแต่จำเป็นที่จะต้องทำแต่ถ้างานที่เราไม่อยากทำเรื่องที่เราไม่อยากทำและไม่จำเป็นต้องทำก็เลือก อันนี้เลือกได้เราก็หลีกเลี่ยงโดยจะไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราต้องทำ ก่อนอื่นเราต้องทำใจ ทำใจอย่างไรถึงจะ ทำต่อได้ถึงจะทำงานนั้นได้ ถ้าเป็นสำนวนแบบภาษาบ้านเราภาษาชาวบ้านคือทำใจกว้างๆสิเปิดใจกว้างๆพร้อมที่จะทำแล้วก็เติมความพอใจพอใจที่จะทำตรงนี้ความพอใจไม่เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบ ทำความพอใจให้จิตเราให้ใหญ่ให้กว้างแล้วก็พอใจที่จะทำมันจะทำได้อย่างสงบ ตรงนี้นะไม่ใช่แบบมีความสุขนะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ในบางเรื่องเนี่ยที่เราไม่ปรารถนาเราไม่ชอบจะให้เรามีความสุขกับสิ่งนั้นเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเรารู้จักพอใจที่จะทำจะทำให้เราทำงานนั้นอย่างสงบและมีสติสัมปชัญญะ แล้วใจเราก็จะเย็นพอทำไปสักพัก พอเราเข้าใจเราก็จะมีความสุขได้ภายในสุขพอตามประมาณ ดังนี้แหละคือธรรมะคำว่าทำใจที่เรารู้จัก ข่มใจรู้จักอดทนรู้จักสงบ
ในนอกเหนือจากการทำงานเจ้าค่ะทำงานกับผู้คนมากมายเจ้าค่ะหลายคนหลายความคิดเจ้าค่ะบางทีทำให้พอความคิดไม่ตรงกันทำให้จิตใจเราขุ่นมัวเจ้าค่ะแบบนี้เรานำธรรมะไปประยุกต์ใช้กับตัวเราเองได้ยังไงเจ้าค่ะ
หลักการเมื่อกี้ก็ใช้ได้นะที่เรารู้จัก ทำใจเราให้กว้างพร้อมที่จะรู้พร้อมที่จะเข้าใจ ในบริบทอีกส่วนหนึ่งก็คือการ บริหารจัดการการทำงานด้วยกันเนี่ยยากที่จะถูกใจทุกๆคน ต่างคนต่างมีมุมมองต่างคนต่างความคิด แต่ที่สำคัญคือว่าถ้าเราคุยกันและปรับความจุดที่เป็นศูนย์กลางความพอดีเพื่อความถูกใจเพื่อความสบายใจ กับเพื่องานให้งานที่เป็นไปได้เนี่ยเราจะทำยังไงบางคนบางทีเราก็ต้อง ยอมฝืนใจ ตรงนี้แหละที่ธรรมะที่พูดไปเมื่อกี้คือต้องรู้จักอดทนรู้จักข่มใจนะรู้จักเสียสละนะเสียสละความรู้สึกอันนี้เพื่อสิ่งนี้เพื่องานเราเป็นไปได้ด้วยดีนี่คือความแตกต่างธรรมะตรงนี้เราต้องมาใช้แต่ถ้าเป็นรู้สึกว่า เราเกิดความไม่สบายใจเราขุ่นใจอันนี้มาแก้ที่ความขุ่นของเราจริงๆแล้ว ความรู้สึกขุ่นรู้สึกไม่สบายที่เป็นก้อนทึบๆเนี่ย เอาความรู้สึกว่าเป็นเราออกก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็ขยายเขาให้กว้างขึ้น ขยายความรู้สึกเอาความรู้สึกเราออกเพื่อเอาขยายจิตให้กว้างขึ้นอาการขุ่นนี้จะหายไป ความขุ่นเป็นลักษณะของความทุกข์ใจ นะก็ได้เป็นเวทนาทางจิตเพราะนั้นถ้าเราแก้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าห้ามสิ่งนั้นเกิดห้ามสิ่งนี้เกิด แต่สิ่งที่ต้องแก้คือตัวเรา เราดับความทุกข์ความไม่สบายใจของเราได้แล้วก็เปิดใจกว้างพร้อมที่จะรับรู้ พร้อมที่จะเข้าใจ การที่รับรู้เข้าใจสื่อสารไปด้วยกันนะ รับรู้เข้าใจสื่อสารคุยกันให้ เข้าใจแล้วก็ปรับให้เหมาะสม ถ้าเราแก้ที่ตัวเราก่อนได้เนี่ย มันเหมือนจะแก้ปัญหาชีวิตเราไปเป็นเบื้องแรก การงานปัญหาของเขามีอยู่ก็แก้ไป เพราะคนเรามีปัญหามากที่สุดก็เรื่องของจิตใจเรื่องความคิดงานมีปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะเขาแก้ได้ แต่จิตใจมีปัญหาไม่รู้ทางออกเนี่ยจะติดตัวไปนานเลย ถ้าเราแก้จิตใจของเราได้ชีวิตเราก็มีความสุขนี่คือธรรมะ นะธรรมะ นะมีตรงไหนอีก
อีกเจ้าค่ะ เหมือนถ้าสมมติว่าเราต้องทำงานตลอดทั้งวันเลยเจ้าค่ะเราก็ไม่มีเวลานั่งสมาธิเราจะสามารถปฏิบัติได้ไหมเจ้าค่ะ
จริงๆได้นะเพราะว่าในการปฏิบัติธรรมเขาก็มีทั้ง หนึ่งคือการ อิริยาบถหลักคือการนั่งสมาธิ ในคือได้ปฏิบัติธรรมในอิริยาบถนั่งขณะนั่งสมาธิ สองก็ปฏิบัติในขณะที่เดินจงกรมสามก็คืออิริยาบถนอนมี กำหนดอารมณ์ในอิริยาบถนอน สี่ก็คือการยืนเฉยๆก็เจริญกรรมฐานได้ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คืออิริยาบถย่อยกินดื่มทำพูดคิดการขยับเคลื่อนไหวต่างๆก็สามารถเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้การที่เราเอาธรรมะไปใช้คือการมีสติรู้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน รู้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันขยิบขณะที่เราหยิบจับเคลื่อนไหวทำอะไรขณะที่คิดขณะที่พูดแบบนี้ เพื่อมีสติคอย กำกับคอยดูแลการกระทำกายกรรมวจีกรรมของเรา ให้เป็นไปในทางที่ดีถูกต้องนี่คือการปฏิบัติธรรมที่สามารถทำได้เสมอ ทำอย่างไรเราถึงจะสงบหรือเข้าฌานในอิริยาบถย่อย มันเป็นเรื่องที่อยู่ในอิริยาบถที่เหมาะอย่างไร แต่ถ้าเราปฏิบัตินะ ที่เราเจริญกรรมฐานเราปฏิบัติแล้ว ทำจิตให้ว่างยกจิตขึ้นสู่ความว่างได้เนี่ยทำจิตให้กว้างกว่าตัวจนเป็นบรรยากาศ รองรับจะเดินอะไรก็เดินจะทำจะหยิบจะจับจะเคลื่อนไหวก็อยู่ในความว่างความสงบความเบามีความ บรรยากาศของความรู้สึกที่สงบรอบตัวเนี่ยก็เหมือนทำงานอยู่ใน สมาธิเหมือนทำงานอยู่ในฌานเช่นเดียวกันทีนี้พอพูดถึงการปฏิบัติเนี่ยเราสังเกตอะไร เวลานั่งกรรมฐานเขาก็จะสังเกตว่าพอรู้อาการทำแบบนี้แล้วส่งผลต่อจิตใจเป็นอย่างไร เพราะเราปฏิบัติส่วนใหญ่ทำเวลานั่งสมาธิแล้วสงบไม่สงบเห็นไหมเราต้องการผลคืออะไร จิตสงบไม่สงบดีไม่ดี บางทีลืมไปว่าสติเราดีหรือเปล่ามีแต่ว่าสงบไหมได้ดังใจไหมสบายไหมคือสนใจแค่ผลอย่างเดียว เพราะนั้นในอิริยาบถย่อยก็เหมือนกันเวลาเราทำงาน เราทำไปทำมีสติรู้อยู่กับอาการ สิ่งที่เราทำไปสักพักหยุดนิดนึงกลับมาดูจิตเรา การสำรวจจิตตัวเองเพื่ออะไรอันนี้ก็ต้องมีเจตนา เพื่ออะไร เพื่อที่จะ รักษาจิตเขาเรียกประคองจิตรักษาจิต ไม่ให้ตกไป ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อความ ตั้งอยู่เพื่อความไม่เลอะเลือนแห่งธรรมเนี่ยคือเราสังเกตกลับมาดูสภาพจิตตัวเองเป็นระยะระยะ พอทำไปแล้วจุดงานเหนื่อยเพื่อกลับมาดูโอ้ใจมันแคบลงหมดพลังลงนิดนึงเราก็นิ่งตั้งสติก็ ทำยกจิตมาดูจิตก็ยกจิตขึ้นมาใหม่ ทำให้จิตเรามีพลังขึ้นมาบางที ยกจิตทำจิตให้กว้างขึ้นถ้าเราสามารถทำได้คือนิ่งแล้วก็เติมพลังให้กับตัวเอง น้อมถึงพลังความดีน้อมถึงพลังบุญสิ่งดีๆที่เราทำมันก็ทำให้จิตเรามีพลังขึ้นมา บางทีแค่ระลึกถึงเป้าหมายที่ดีที่เราวางไว้ มันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีพลังที่จะทำต่อไป แต่ทีนี้ มันก็มีจุดหนึ่งว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย เรามีเป้าหมายของการไม่ใช่แค่สติสมาธิปัญญาอย่างเดียวแต่เพื่อความดี สิ่งที่เราทำเนี่ยเรามักจะมองว่าเราปฏิบัติธรรมเพื่อความดี ดีจุดไหน อะไรดี บางครั้งงานที่เราทำก็ดีอยู่แล้วในบริบทก็ดีอยู่แล้วเพราะนั้นสิ่งที่ต้องดูคือตรงนี้คือสติดี สภาพจิตดี มันก็เหลือแค่ตรงนี้ที่เราต้องคอยรักษาประคองให้ดี ส่วนอื่นทำตามปกติไม่ต้องกังวลแค่มีสติรู้ชัด ตามที่เราต้องทำนี่คือธรรมะกับชีวิตของเราถามว่า ถ้าเราหันกลับมามองแบบนี้ไปปล่อยเนี่ยจิตเราจะเป็นยังไง บ่อยๆ5นาที10นาทีเราสามารถกลับมาดูสังเกตจิตตัวเองได้ไหมทำนู่นทำนี่ไป คนเราเวลาหายใจเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาดูตัวเองก็พร้อมตรงนั้นแหละ ทำอะไรเพลินๆลืมหายใจถอนหายใจเฮือกนึงก็มาดูจิตตัวเองได้แล้วทำไมต้องไป โอ้ฉันต้องตั้งท่าก่อนเดี๋ยวจะนั่งสมาธิก่อนค่อยดูจิตเปล่าเลย เวลาเราทุกข์ไม่เห็นต้องตั้งท่าแบบนั้นเลยใช่ไหมอะไรเกิดขึ้นมาก็ทุกข์เลยแบบเดียวกัน การปฏิบัติธรรมทำได้ทุกขณะ ไม่มีพิธีการหรือเงื่อนไขยิ่งไม่มีเงื่อนไขยิ่งอิสระ เพราะสติจะต้องไม่มีเงื่อนไข ไอ้ที่ควรมีเงื่อนไขก็คือว่า อกุศลต่างๆเราจะต้องตั้งเงื่อนไขให้ตัวเองว่าฉันจะไม่ทำอกุศลแบบนี้ ควรจะมีเงื่อนไขเอาไว้แล้วเราจะอยู่ห่างไกลจากอกุศล
มีอีกคำถามเจ้าค่ะเหมือนเวลาทำงานอย่างเงี้ยเจ้าค่ะต้องเตรียมพร้อมรับกับคำชมและคำติเจ้าค่ะ
ชมคำติชม คำติและคำชม
เจ้าค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
โอ้
แต่ตรงนี้เราจะเตรียมใจเรายังไงเจ้าค่ะ
ถ้าเราทำงาน เพื่องานที่เราทำ คำติ เป็นคำที่เขาชี้ทางพระพุทธเจ้าบอกว่าใครติเราก็ถือว่าเขาชี้ขุมทรัพย์ให้เรา คนที่ติเราเหมือนเขาชี้ขุมทรัพย์ให้เราอันไหนจริงเราเก็บมาพิจารณาเพื่อพัฒนาต่อ อันไหนไม่จริงไม่ดีก็ปล่อยผ่านไป นั่นแหละที่จะดีที่สุดยิ่งเราปฏิบัติแบบนี้ถ้าเรากลับมาดูสภาพจิตตัวนี้บ่อยๆนะ แล้วก็เป้าหมายของเราชัดเจนเจตนาในการทำของเราชัดเจน มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนเรามีมุมมองที่แตกต่างกัน ตอนนี้เราต้องเข้าใจพอเราเข้าใจต้องเตรียมตัวธรรมดา ทำใจธรรมดาเดี๋ยวเขาก็ ติบ้างเพราะเราก็ยังไม่เป็นคนที่แบบ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% ทำใจกว้างๆสงบและมั่นคง พร้อมที่จะรับฟัง นั่นแหละจะทำให้เราสงบได้ ซึ่งเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกพระพุทธรูปนั่งเฉยๆนิ่งๆ เดินเข้ามาก็ติได้แล้ว นะเราก็ต้องทำใจสงบตรงนี้แหละพระพุทธเจ้ายังใช้คำว่า รู้จักอดทนรู้จักข่มใจเพราะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะนี่คือธรรมะที่ เรานำไปใช้ได้ความจริงอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราปฏิบัติที่บอกว่าเรายกจิต เรานึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ถึงกฎไตรลักษณ์เป็นทุกข์เป็นอนัตตาขนาดความทุกข์ที่เป็นก้อนขุ่นขึ้นมาเรายังสลายได้ แล้วก็ จุดสำคัญเลยเกี่ยวกับการปฏิบัติจริงๆที่เราจิตเรากับอารมณ์เป็นคนละส่วนกัน จิตเรากว้างจิตเราทำจิตให้กว้างกว่าอารมณ์เหล่านั้นเพื่อเนี่ย ให้ เรื่องนั้นไปอยู่ไกลๆเราเป็นผู้ดูอยู่ห่างๆได้ เหมือนความคิดอะไร นะเหมือนความคิดเราเนี่ยส่วนใหญ่ ถ้าพูดโดยเฉพาะหน้ามันก็เป็นอารมณ์เฉพาะหน้าเสียงดังเห็นภาพเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่จะเป็นเฉพาะหน้าจริงๆไอ้เรื่องนั้นผ่านไปแล้วแต่ในใจเราเก็บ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  เห็นไหมมันก็อยู่ที่ใจเราอีก นั้นทำอย่างไร รับรู้ถ้าเรารับรู้แบบ ทำจิตให้ว่างกว้างกว่า แล้วก็ดู อ่านผ่านรับรู้ผ่านบรรยากาศจิตที่สงบมองผ่านจิตที่ว่างจิตที่สงบของเราอย่างมีสติ อันนั้นจะได้ประโยชน์นะอันนั้นจะดี ต้องฝึกอันนี้ต้องฝึกนะ ไม่ใช่ว่าพูดแบบเป็นเลยโอ้ฟังแล้ว นะถามว่ายากไหม ไม่ยากไม่ยาก นะถามว่ามีอะไรยากที่สุดชีวิตเรา ทุกคนมีความยากในบริบทของตัวเองแต่ความรู้ ไม่ใช่เรื่องยากถ้าอยากรู้ ความไม่รู้แหละที่ทำให้ยาก ถ้าเรารู้แล้วใช้ไม่ยากหรอกทำแบบนี้ รู้แล้วเราก็ทำแบบนี้แบบนี้ก็ทำได้ด้วยนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม
สาธุเจ้าค่ะ